สวัสดีตอนเย็นเย็นวันนี้เรามาหากับข้าวกันดีเนาะ ขนาดนี้แหละพอใช้ได้อยู่ ตักเลยโอ้โดดเลียดเลียดย่อยโซ่โซ่ปอ ดู โอ้ เฮ็ดไป หนูชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
นี่เหรอ
จริงจริงจริง จริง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  เอาขนุน ต้ม นะ เอาผ้าคมแหลมคมตัดไปชบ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 ใส่ในหม้อเลย เดี๋ยวกันลา มาช่วงรอขนุนนี่เขาก็จะมาใส่นี่ผมจะใส่ เป็นหนังหมูนะครับมันเป็น มันหมูอ่ะ เนี่ยเราสามารถทำกากได้นะเดี๋ยวหลังจากที่เรานี่แล้วก็ ซอยเขาก็ซอยเป็นตินที่นี่เอานะครับ เลี้ยง เอาหนังขึ้นนะเอาหนังลงนะ เรียบร้อยนะครับนี่ก็เลี้ยงไปเลี้ยง
ว่าหนังอ่ะ
ฮะ อะไรนะ อะไร อย่างแสบแล้ว แสบ นี่ หันมาหามนุษย์นี่เลยเรียกให้สะบันสะบัน อะไรนะลูก ตัวนี่ตัวสุดยอดเลยเจ้า
จ้า
จ้าจ้าใคร เจ้าลุงโอ้ ครูเปิ้น เตฟซุน ติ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 ชิงติติติชิงติติติชิง
บอกอีจังด้วยนะ
ฮะ แต่ไร ช่วงเราเนี่ยติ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 ชิงติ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 ชิงมาเปิดเลยโอ้โหปอตากใส่สีนี่ไว้เลยนี่นะครับ เปิดไม่ได้เหรอเดี๋ยวเขาเปิดให้เนาะ โอ้ตัว
ไม่ได้หนูอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้พ่อเปิดให้รอแป๊บนะโอเคไหม โอเคไหม โอเคเหรอ มา โอ้โห ไรนี่ แห้งเลยนะนี่จะเล่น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  ใส่เจียวไว้พวกดู น้ำมันนี่แหละ เราจะ ขาวหอมแดงเนาะ น่าจะลำพูนก่อน ควาวด้วย มันก็น้ำ แทงกัน เพราะวันนี้ สลิปมันมีใส่ถุงมือนะวันนี้ขออยาก วันนี้ โรยเกลือเข้าไปเนาะ โรยหมอกนะเป็นโรยหนักนะเอาก็จะมาซอยมันหนุน นี่ก็น่าเนี่ย มันคล้ายๆกับมันหนุนนั่นน่ะเนี่ย ซอยตามใจฉันเลยก็ได้นี่ผู้ชม จะบ้องกันนะเนาะ
มาเดี๋ยวมา
ห้องอุ่นมาก
มาสิ
เคยเนี่ยล้ำแล้วเคยเนอะ มะเขือส้มนี่เขาใส่มาลุ้นนะ คือซุ่ม เนี่ยแต่เขาก็จะใส่ผมก็จะใส่นี่นะครับเนาะ แล้วแต่คนกินนะคนผมจะชอบออกเปรี้ยวหวานนิดนึงใส่น้ำตาล ผมก็ใส่น้ำตาลปิ๊บผมใส่น้ำตาลเนี่ยบางส่วนกัน แล้วก็นึก มาท่านผู้ชมก็นี่นึก ใส่ถุงมือหน่อย ห้ามหน่อย ต้มแล้วดีกว่า ไป สูตรใครสูตรมันนะหอม ขาวรสกระเทียม นี่ หมอกเหมาะนี่ก็ใส่ไปเลยนี่ แล้ว ลบปืนเก้านี่ นิ่มซื่ออันนี้เฮ้ย ข้านเอาซื่อละมันก็ พับป้อม จิ้ม ก็ หวานต้องใส่น้ำตาลหน่อยครับ มีความส้มหน่อยใส่มะเขือเทศ หอมนี่นะ
แกใส่กาแฟแกเรากูแต่ก็
นี่นะเหมือนกับกาสารไฟนะครับ เนี่ย แบบนี้เลยแหละ อันนี้นะฉีดหน่อย แต่ทำตามก็ได้ครับ เราใส่ที่นี่เต้น ขูดด้วย โอ้ สม ใส่ไป ชับ นี่ เต็มละอู้หนักเลยครับลาย เฮ้วัดเห็นไหมนี่ ชอบแล้วนี่ กิน ใส่เนี่ย ผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ นี่พอดู ป่ะจดเข้า